หลวงพ่อเงินหนึ่งห้าวัดบางคลานเขาว่าปั๊ม ปั๊มหรือหล่อ แต่ดูแล้ว พระหล่อ หนึ่งห้า ไม่มีทับ มีกิ่ง อันนี้หนึ่งห้าบางคลาน หนึ่งห้าวัดวังจิก มีกิ่งเหมือนกัน ใต้ฐาน อันนี้ อันนี้ เจ้าของพื้นที่วัดบางคลาน นี่ อันนี้วัดวังจิกบจ เลย คล้ายๆ แต่บางคลาน ออกจะ ผอมๆหน่อย <laughs> วังจิกอ้วนตับ เนี่ย
ฉันฉันเยอะ
ฮะ
ฉันเยอะ
ฉันเยอะไปหน่อยไง
<laughs>
<laughs> เขาว่าเขาว่าปั๊มกันนะพี่ปะ
นะอันเนี้ยบางทีอ่ะ
เขาว่าเออ ใช่ทั้งทั้งทั้งสองวัดนี่แหละเขาบอกว่าเป็นพระปั๊ม ดูตรงปั๊มตรงไหนอ่ะ
อืม
เนี่ย หล่อชัดๆเนี่ย กายภาพองค์เนี้ยสวยดี องค์นี้ก็มีนะขึ้นขึ้นเหมือนกัน นี่ หนึ่งห้านี่เขาเป็นอะไรนะไอ้เลขเลขเขาเรียกเลขอะไรนะ เนี่ย
เลขไทย
เลขไทยนะ หนึ่งห้า เนี่ย ฐานเหมือนกันเลย
มีพิมพ์อะไรกันบ้างมีจะมีพิมพ์ขี้ตรงขี้ตา
อ๋ออันนั้น
ผมก็ไม่รู้
อันนั้นเก่าไปแล้วก่อนก่อน
ใช่ไหม ก่อนนั่นนะนะ
อ่าอันนี้หลังแล้วเนี่ยอันนี้อะไรหลวงพ่อเปลือง
อืม
หลวงเปลืองสร้างเนี่ย อันนี้อันนี้มาฝาก ฝากปลุกเสกหรือไงเนี่ย สวยงามสวยงาม กายภาพ หนึ่งห้าวัดบางคลาน กายภาพเจ้าของพื้นที่เลยเจ้าของวัด นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูวังจิก ขึ้นเหมือนนี่เลยขนมถั่วตัดเลยอะ อืมดูดิ แต่เหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยสององค์เนี่ย แต่กายภาพขึ้นไม่เหมือนกันแต่มองเห็นชัดนะ อืม อืม